นาฬิกาปลุกดังตอนตี 5ชีวิตประจำวันมันก็วนลูปซ้ำๆเดิมๆ ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้าน ดูทีวี แล้วก็นอน ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นท้องฟ้าเริ่มสว่าง พลันนึกถึงความฝันที่เคยอยากเป็นนักเขียน ฉันเคยเขียนนิยายตอนเด็กๆนะ แต่พอโตขึ้นก็ไม่มีเวลา วันหนึ่งหัวหน้าเรียกฉันไปคุย บอกว่าบริษัทกำลังปรับโครงสร้าง อาจจะต้องมีคนออก ฉันใจหายวาบ กลับบ้านมาด้วยความรู้สึกหดหู่ เปิดคอมพิวเตอร์เก่าๆขึ้นมา แล้วก็เผลอไปเจอนิยายที่เคยเขียนค้างไว้เมื่อนานมาแล้ว ฉันเริ่มอ่านมันอีกครั้ง ความทรงจำเก่าๆหวนกลับมา ฉันตัดสินใจลาออกจากงานแล้วหันมาเขียนนิยายอย่างจริงจัง ช่วงแรกๆมันยากมาก ไม่มีใครอ่าน ไม่มีใครสนใจ ฉันเริ่มท้อ แต่แล้ววันหนึ่งสำนักพิมพ์เล็กๆ ติดต่อมา บอกว่าสนใจนิยายของฉัน เขาบอกว่ามันมีเอกลักษณ์ และน่าจะเข้าถึงกลุ่มคนอ่านได้ ฉันดีใจจนพูดไม่ออก นิยายของฉันตีพิมพ์ และกลายเป็นหนังสือขายดี ชีวิตฉันเปลี่ยนไป ฉันได้ทำในสิ่งที่รัก ได้ใช้ชีวิตตามความฝัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลองเสี่ยง ถ้ามีความฝัน อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ความฝัน ลงมือทำซะ แล้วมันอาจจะกลายเป็นจริงก็ได้